สงกรานต์ปีนี้ขอแค่ขันเดียวพอ
ขันอะไรอะ
ขันให้เธอชอบฉอ
ขอให้เธอชอบฉัน
เย้
อันนี้เป็นพระใช่ไหมเนี่ย
ขันห้าไปเลย
ขอฉันขอฉัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาอยู่ในตรีม2สงกรานต์ปี 65 นะคะ กับ Dcar อุบล
ครับผมวันนี้นี่ครับนี่เรามากันไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับผม โอ้โหเรามีทีมงานมาอีก3คนนะครับจาก Dcar อุบลราชธานีของเราครับผม
เด็กแว้นเราเหมือนจะสนุกมาก
มันกว่าค่าตัวที่จ้างมาอีกนะครับวันนี้เรามารีวิวรถ Isuzu D-Max Go Series ครับผมเหมาะกับช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะครับจะได้เอาไปรับสาวหรือว่าเอาไปเล่นน้ำกันนะครับผม รถคันนี้นะครับผม แต่งมาครบเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับ CE 28 ขอบ 18 นะครับผมกับยางลายสปอร์ตแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวรถเป็นสีดำนะครับผมยังใหม่อยู่เลยนะฮะ
จัดทรงมาหล่อมาก
ใช่พร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบ 3,000 ครับผม เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าครับ
ค่ะเรามาดูภายในกันดีกว่านะคะคันนี้ก็จะมากับพวงมาลัยก้านยกค่ะแล้วก็มีเครื่องเสียง10 นิ้วถึง2ตัวค่ะแล้วก็มีเกจวัดถึง7ตัวนะคะ1 2 3 4 5 6 7เครื่องเสียงนี้ดังระหึ่มเหมาะกับสงกรานต์มากๆเลยค่ะ
โอ้เกตวั
ใครได้คันนี้ไปสาวๆชอบ
ดพิมพ์นิยมด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไหนพวงมาลัยก้านยกมันใช้ไงครับสำหรับคนอ้วนอย่างกุ้งนะฮะ
ฮะ
อ๋อนี่ครับวิธีการใช้งานนะครับ
หนูคนผอมหนูก็ไม่รู้สิมีไง
อ๋อมันใช้งานนี้นะครับทำให้ขึ้นลงได้สะดวกสบายนะครับไม่ต้องเบียดเข้าไปไม่ต้องปรับเบาะนั่นเองโอ้ดีเยี่ยมจริงเลยเหมาะกับคนอ้วนแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> คันนี้นะคะมาพร้อมกับคลัตช์ทองแดงค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังก่อน ฟังเสียงก่อนนะคะ
เสียงเพราะ โอ้ โอ้โห นี่ขี่ไปรับสาวนี่มันเลยนะเท่เลยนะครับ
ผู้หญิงขับก็เท่ค่ะคันนี้
ขี่ไปรับหนุ่มนะพาไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำห้องพี่
บ่เหลือแล้วเนาะแนวอื่นหรือแนวอื่นแล้วเนาะ
อ่ะครับงั้นเราไปดูด้านหลังรถก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหลังรถของ Isuzu D-Max Go Series เรานะครับผมความกว้างเนี่ยจุใจเลยเหมาะสำหรับเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงนี้มากนะฮะก็สามารถขึ้นไปเต้นก็ได้นะฮะผมโช้คเราเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับผมทั้งคันเลย ที่ด้านหลังรถIsuzu D-Max Go Series ของเรานะครับข้างนอกเนี่ยกว้างขวางมากเหมาะสำหรับในช่วงเล่นน้ำสงกรานต์แบบนี้นะครับผมอ้าวเพลงมา ครับเรามาดูกันที่ด้านหน้าของรถ Isuzu D-Max รุ่นนี้กันนะครับผม
สำหรับรถคันนี้นะคะ D-Max Go Series ปี 2007 นะคะ มาพร้อมกับเครื่อง 2,500 นะคะ แต่ว่าเราก็ทำเทอร์โบมา 3,000 ใครยังผ่านวะ <laughs> แล้วก็มาพร้อมกับพัดลม
พัดลมไฟฟ้า
ไฟฟ้า ค่ะ แล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าซื้อรถกับเรานะคะ เดี๋ยวเราให้ remap ฟรี1ครั้งเลยค่ะ ทางเราจัดให้เลยนะคะ
ครับทาง Dcar ของเรานะครับก็รับประกันรถทุกคันไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับผม
ค่ะที่ Dcar ของเรานะคะรถที่ไม่ดีเราไม่เอามาขายค่ะ เพราะเรา ถือว่าคุณภาพของเราเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
รถชนหนักเราไม่เอามาขายนะครับที่ Dcar เราโอเค
รถดีคือเครื่องปรุงรถของคุณคือ Dcar ค่ะค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาพิเศษเพียง
339,000 บาทครับ
แต่ ยังไม่หมดนะคะ ภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ เราลดไปทันทีครับ
10,000 บาทครับ
แล้วรถคันนี้นะคะ ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ 6,000 นิดๆเท่านั้นค่ะ
โอ้
ออกรถที่ Dcar นะคะ เรามีของแถมเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็น
น้ำมันรถถังแรกนะครับ 1,000 บาทครับ แล้วก็มีกล้องหน้ารถให้นะครับผม มีขัดเคลือบสีครั้งแรกนะครับฟรีนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับผม พร้อมของแถมต่างๆพรีเมียมอีกมากมายจาก Dcar ครับเหมาะมากครับช่วงสงกรานต์อย่างนี้ของแถมจัดเต็มแน่นๆเลยครับผม ราคาเพียง 339,000 บาทนะครับพิเศษเมษายนนี้นะครับลดเพิ่มเติมอีก 10,000 บาทนะครับผมเหลือ 329,000 บาทเท่านั้นเองครับ
อย่าลืมมาซื้อรถที่ Dcar อุบลนะคะ ใครที่สนใจรถนะคะ สามารถทักมาหาน้องกุ้งได้นะคะ ได้ที่เบอร์ 0638818811 ค่ะ แล้วก็พี่จ๊อบ
ครับผม063ครับ328 9945ครับผม
แล้วก็ทักมาหาเราได้ที่เพจ Facebook Face Dcar อุบลนะคะ
ตรงนี้ครับ
แล้วก็ติดตามคลิปสนุกๆกับ YouTube ของ Dcar อุบลค่ะ ช่องไหนอะตรงไหน
Dcar อุบลนะครับอยู่ตรงข้างปั๊มเชลนะครับติดกับอุบลวัสดุฝั่งวารินเข้าเมืองอุบลครับผม
ค่ะ
ครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะครับก็ขอให้แฟนเพจและ ลูกค้าของ Dcar เราทุกคนนะครับก็จะมีแต่ความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราใหม่นะครับในคลิปหน้าครับผม